จ้า เดี๋ยวเก็บหลักฐานให้เรียบร้อยนะ
ครับท่าน
เคสประหลาดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ผู้ก่อเหตุตามหานมทางเลือกที่ใช่สำหรับเขา พวกเขาทะเลาะกัน
ใครพี่
คนหนึ่งนั่งนี่ อีกคนหนึ่งนั่งนี่ ทะเลาะกันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ คนนี้บอกว่าไม่ต้องน้ำนม almond คั้นสดจากถั่วเต็มเมล็ดหวานธรรมชาติด้วยน้ำจากดอกมะพร้าว
สูตรออริจินอล
แล้วคนนี้ก็บอกว่า
แต่น้ำนม almond สูตร avocado และผักรวม ไฟเบอร์สูง วิตามิน B1 2 6 สูง แถมแคลเซียมก็สูง ผสมผักโขมผักเคล
มีผักยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วป่ะ
ความจริงคือ
ความจริงไม่ได้มีเพียง 1 เดียว
แต่มีถึง2
นม137 Degrees
เห็นไหมดีทั้งคู่ เห็นไหมบอกแล้วมันง่าย
อ้าว
ผู้ต้องหา
หาอะไรอีกแล้วนี่ไงหามาให้แล้ว
ชมการันตี137 Degrees นม almond สูตรออริจินอลและสูตร avocado ล็อกความอร่อยไว้ในกล่องนี้137 Degrees ดีกรีนี้ที่ชมเลือกดื่ม